เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก
ถ้าซื้อบ้านกับโครงการเราสามารถเปิดธุรกิจอะไรได้บ้าง วันนี้เราจะพามาแนะนำบริษัทบัญชี พี เอ็น และกฎหมายจำกัด ให้บริการทางด้านบัญชี ครอบคลุมถึงการจัดทำบัญชี ตรวจสอบบัญชี จนถึงการวิเคราะห์งบการเงิน เพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูลทางการเงินที่ถูกต้องและทันสมัย มีบริการด้านภาษี ให้คำปรึกษาด้านภาษีรวมถึงการวางแผนเพื่อประหยัดภาษีสูงสุด และจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นภาษีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน มีผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้อย่างมั่นใจทุกสถานการณ์ทางธุรกิจ จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับธุรกิจที่ต้องการผู้ช่วยด้านบัญชีและการเงินที่มีความเชี่ยวชาญ พร้อมให้บริการทุกด้านเพื่อความสำเร็จของธุรกิจคุณ
เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออก แค่อยากจะบอกเธอทำหัวใจของผมละลายละ